มานี่
อีหยังเย็บอันนี้น่ะ
มึงมานี่
เป็นหยัง
กูถามมึงก่อนแล้ว มึงไปดาวมานะรถนะ
เออ
ราคาสองแสนปลายบาทอะมึงเอาเงินใส่มาดาวมึงต้องถามกูก่อนแม่กูเป็นผัวมึงนะ
เอาก็เงินเดือนเจ้าฮันเดซัน
เงินเดือนกูมันเท่าไหร่นึงสองสามล้านกีบมันสิไหววะแล้วมึงไปดาวรถแสนแปดสองแสนสองแสนบาทนะละกูจะถามมึงดีๆมึงต้องถามปรึกษากูแม่หัวหน้าครอบครัวนะมึงไปดาวรถสั้นมานะ กูคิดในใจกูฝันว่ามึงที่ไปดาวพวก รีวอกรีโวอย่างมามึงมาดาวรถอันบ้านสายทองนี่หวะ ฮะมึงมาดิรถ
โอ้ยเราเอ้ยเขาบ่มีรถขี่เด้มึงก็เอาเนี่ยฉันสิ
นี่ นี่
ขี่รถอันนี้นี่วะ
เดี๋ยวเด้อนี่แล้วมึงจะขายอะเด้อ แม่นรถอีหยังรถปีเด้อนี่นะ ฮะ มึง ไข่ก็มึงง่ายๆมึงเข้าไปนี่ มึงไปนั่งกับกูเบิ้งมึงคือว่ามักแท้ มึงคือว่า มักง่ายไฟสูงแท้
เด้มันก็คักจริงเด้มันก็ดีมัน
ฮะ คักแล้วเด้อ
ก็ดีมันขี่รถจักรตัว
บ่ กูเราคิดว่ามึงจิไปดาวรีโวไปดาวเล็กซัดดาวมึงแล้วมาดาวนี่นี่หวะ สองแสนแปดนะ เอกสารมันอยู่ที่เด้อมึงมาซอกให้กูเบิ้งลงมา เอาคักๆก่อนนะลงมานี่ซอก
เอ๊ะ
เอกสารที่เราผู้ใดเซ็นให้มึงบักไหนอีนายดาววะเซ็นนะ ฮะ หรือว่าอีไหน ย่องหัวสไตล์นี่นะสุเฮียนเฮ็ดละบ่ ไปเอกสารจากโต นะนายบ้านผู้ใดเซ็นให้มึง
เอกสารบ่เห็นอยู่น้ำเขาเจ้าหมด
แล้วมึงไปจ่ายเงินเขาเจ้าไหน มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้กูข้ามทิพรถมึงอะไร ฮะ มากูรถตั้งหมกตั้งเจอไส้สิบสี่กุมภา มึงแล้วมาเฮ็ดสิวะ ฮะ มึงรู้จักบ่ เงินกูเอาไว้นะ กูสิไปเที่ยวพุ่นนะ วังบอกวังเวียงพุ่นนะมึงเอาเงินมาดาวซื้อรถนี่วะ ฮะ
ก็อยากได้รถไปลิ้นวังเวียงเดซัน
เอาเล่นรถกูคิดว่ามันรถรีโวพุ่น เล็กซัสพุ่นฟอร์จูเนอร์พุ่นมึงมาดาวอันรถบ้านสายทองนี่วะจากกี่ปี สองแสนปลายเขาตัวขายมึงมึงโง่มึงเข้าใจบ่ มึงโง่ โง่แท้โง่ว่ามึงนี่นะ
อยากได้เดซัน
มึงเข้าไปนี่มึงม่วงอยู่นี่ก่อนกูกวดเช็คมึงรถก่อน มึงจะเน่งไปใส่ไหน กวดเบิ่งก่อนเป็นตะขี้บ่ ฮึ โอ้ทางหน้าเราเป็นแนวนี้ ตาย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 แล้วว่าเป็นแนวนี้ ตาเขาบ่มี อันนี้ก็เป็นบาดแล้วโอ้ยโปกหมดละ เบิ่งดู อันนี้ก็บ่มีแก้มอันนี้ก็ได้อันนี้ก็แตกเฮือบกูว่าไม่เครียดอีโม่ที่เข้าไปอยู่มีอย่างอีกนี่โอ้เบิ่งดูแล้วว่าโพงมาแล้วปาดทึกน้ำมันหมูว่าเขาเอาไปจืนมาแล้ววะรถนี่นะเขาว่าโพงมาละสองแสนแปดหมื่นบาทตาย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 เออเปิดประตูได้สองเบื้องว่ะเออเบิ่งเออเข้าท่าอยู่คันว่าสิมันไปพามึงไปซื้อฮะ
ตุดาว
ไผอีก
อีอัน
อีไหน
อีมุ้ย
จากคนแล้วผู้ใดเซ็นให้มึง
ตุดาว
แล้วไผอีก
กับอีมุ้ยเห็นตัว
แล้วฝ่ายขายแม่นผู้เด้อ
บ่ฮู้ชื่อ
รถอยู่บ้านเด้อหมูซื้อมึงคือไปซื้อน้ำเขา
ไปน้ำเฟซน่ะ
เอามาให้กูเบิ่งดูหน้าเฟซมันเป็นเอาเด้อ
โทรศัพท์ลืมอยู่วน
มันล่อเท่ากูบ่อันบักมาขายฮะนะ
รอก่อน
บ่แม่นอันหน้าคือทึกตีนจักรพรรดินี่หวะเขาล้อขายเครื่องอันจังซี่ให้มึงนะแอร์ก็มีวะ
น่ะ บ่
เทคนอกเทคนิคค่าทอค่าทางเด้อ่าใบซื้อขายนะอยู่สิเด้อแอร์ก็เย็นวะลูกมอกลูกมากเด้อ่าพาววอกพาวเวอร์อย่างมันครบเบิดวะเบรกมือเบรกอย่างเด้อ่า
แอร์ธรรมชาติ
แอร์ธรรมชาติโอ้มึงตอบง่ายเนาะเออเออมึงเงียนเฮ็ดกันละบ่ยี่ห้อสุกสุกขี้สุกแล้วค่อยขี้วะรถนี่นะฮะมันคือว่าเขียนนะสั้น
บาดสุกบาดบ่
บัตรสุกบัตรบ่
อืม
มันตัวขายให้มึงแล้วนี่นะมื้อแรงมึงพากูไปหามันบ้านมันอยู่ที่เดิมมึงจื้อบ่ละบัดนี้
บ่ฮู้
โอ้มันคือโง่ตายแถวบ้านเนาะโอ้กูจะเอาเงินค่ากูเตะมันซะบ่เนาะเงินกูทอนไว้นะสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์นี่กูสิเอาเครื่องเสียงมาเสพพุ่นนะวงดนตรีน้อยมิวสิกพุ่นนะกูโทรหาเขามึงโทรอีกสองสองเก้าสองสองหกสองหกดนตรีน้อยมิวสิกกูสิมาเสพกูจะเอาแบ้ยังมากินกันเงินจำนวนนั้นแล้วมึงแล้วไปซื้อรถนี่มึงจะเชื่อหาไผหาพวกอองวะฮะ
ยามยามใดเจ้าก็พาว่าขี่รถอันนั้นอันจักอีห้างเนาะ
กูก็ยังว่าทอนไว้กูจะเอาเล็กซัสออกมือปีสองพันสาม สามสี่นี่นะมึงแล้วมาซื้อบ้านทรายทองอะที่วะบัตรสุกบัตรขี้บัตรสุกบัตรขี้นี่กูเอานำได้โอ้กูจะหายใจขึ้นต่างไส้ลงห้ำเด้อกูบอกเด้อมึงเชื่อไว้บัตรนี้นะ
ก็ลงได้แล้ววะ
ลงมามื้อแรงแล้วเกียมเอาไปส่งเขาแล้วเอาเงินกูคืนมาบ่ได้เงินมึงตายรถ
เขาว่าซื้อแล้วซื้อเลย
กูไม่ได้เซ็นนะต้องมันกูเซ็นก่อนแม่ลายเซ็นกูก่อนแม่
ค่อยให้เขาค่อยให้เขาเซ็นแล้วเด้สั่น
กูไปเอาคืนได้มีเรื่องกับกูรถกูบอกรถบอกได้กับย่านี่กูค้าเห็นมึงหนีไปคุณมึงจะมากูตีเสิร์ฟก่อนนะมาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเกินมันซะเฮ็ดล่วงข้ามหน้าข้ามตากูเนาะอืม